คิดถึงไม้สวย คิดถึงไม้เด็ด คิดถึงทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับ วันนี้มี 3 ขุนพลเอกครับที่มาแนะนำให้กับท่านที่มองหาไม้ขุนล้อมเกรดพรีเมียมครับไม้ขุนล้อมที่เป็นงานศิลปะจากธรรมชาติครับนี่คืองานชิ้นแรกจากธรรมชาติครับมะขามใครๆก็ต้องเกรงขามครับต้นนี้มีลำต้นที่สวยงามครับมีศิลปะครบครับกิ่งก้านสาขาด้านบนสวยงาม สีผิวอายุได้เลยครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งขุนพลเอกของทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับ มาดูขุนพลที่2ครับนี่คือยอดขุนพลที่2มะขามเช่นกันครับมะขามใครๆก็ต้องเกรงขามครับท่านไหนมองหามะขามที่มีลักษณะกระชับครับเป็นโอลิฟเมืองไทยสายพันธุ์สยามครับมะขามถือว่าเป็นไม้ที่มีความเป็นมงคลสูงมากครับล้นเกล้ารัชกาลที่5ของเราทรงโปรดปรานมากครับท่านไหนที่มองหาอยู่ครับเรียนเชิญครับแวะมาชมต้นเป็นๆต้นจริงๆได้ณโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับปิดท้ายด้วยต้นหว้าแม่น้ำโขงครับเป็นต้นหว้าที่มีฐานรากสวยงามครับลำต้นนั้นดูแล้วดุดันครับลำต้นสีขาวเผือกสวยงามครับฐานรากมั่นคงครับโครงสร้างดีครับต้นขนาดใหญ่ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งขุนพลเอกของทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับคิดถึงไม้สวยคิดถึงไม้เด็ดคิดถึงทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับ